สวัสดีครับอยู่กับผมในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไปเปลี่ยนเวอร์ชันมา ตัวนี้ครับ เนี่ยครับผมไปเปลี่ยนเวอร์ชันมาครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับผม นี่มัน ผมไปโหลด add-on มานะครับตอนนั้น เดี๋ยวผมให้ดูครับ โหมด Survival ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน นะครับ <coughs> วันนี้ผมไอเยอะครับ ช่วงนี้ครับ เดี๋ยวลองดู นานๆหน่อยครับ เวอร์ชันนี้ 1.0.0 ครับ เนี่ย เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย อันนี้ผมเดี๋ยวผมทำอะไร ที่มาครับ PE อันนี้ไม่เกี่ยวผมจะมา อันนั้นเสียงทีวีอันนี้ เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกับ Minecraft เลย เอาไปดิ นะครับเมื่อกี้มันเกิดการผิดพลาดนะครับ โอเคเรามาเริ่มชีวิตนี้เลย อยู่ก่อนไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกันเราจะมาเอาชีวิตรอดด้วยกัน เนี่ย เรามาตัดนี้ มันก็เหมือน อะไร แต่มันจะ ก็เหมือนอันนั้นเนี่ย เนี่ยแต่มันใจนี่ เนี่ยมันทำได้ทุกอย่าง ผมเมา ซีด ผมไม่ดู ผมไปโหลด add-on อันหนึ่งมา Add-on เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมต้องแปล มันเป็น add-on แอดหนึ่ง เนี่ยครับ ปืน ผมรู้สึกเหมือนผมจะหล่นมาตั้ง หลายอัน อยู่ครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ เนี่ยมันมีของเยอะกว่าเดิมครับ แล้วก็ NPC เนี่ยมันน่าจะโหลด3อันนะ แล้วก็มีไข่ไม้ครับ ไข่ไม้นี่เป็นไข่อะไรไม่รู้ แล้วมันมีโคล่าครับ มีโคล่า เดี๋ยวเราจะมาลองปืนกันก่อนเลย ปืนก็เหมือนธนูเนี่ย ยิงยิง reloading มี shooting ครับ แล้วก็มันไอส่วนของ iron golem ครับมนุษย์เหล็กก็ ทำไมสร้างไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มันสร้างไม่ได้ มันอาจจะสร้างยากนิดนึง เนี่ยครับ หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ โอ้โห ทรานส์ฟอร์เมอร์ครับที่จริงมันใน add-on ผมว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ มันจะตัวเล็กกว่าแล้วก็ตับ เนี่ย เสียงเหมือนเลยครับ ปืนก็ ที่จริงที่ผมลองมามันก็ระเบิดด้วยนะ ตอนนี้ไม่ระเบิด นี่กระสุนมันเป็นอย่างนี้ครับเหมือนเดิม ดู นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ โหลูกศูนย์โคตรเทพเลย ที่จริงยิงแล้วมันจะระเบิด reloading แล้วก็ส่วนของ NPC ก็ ผมจะให้ดู ต้องเรียนมาเล่า เอามาเล่ามา NPC ไปไหน เดี๋ยว ทีมดิ ผมไม่ได้ใส่ตัวมอด เฮ้ย ทำไม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่เอา หรือผมไม่ได้ใส่ตัวมอด เฮ้ยมันแปลกแปลกแปลก
เล่นเอาสมุดเรียนพิเศษไปแล้วเหรอ
ครับอย่าเพิ่งยุ่ง
แล้วน้องไปซื้อสมุดเล่มใหม่ไหมวันนี้
ครับ
ฮะ
ครับ
ไปซื้อเล่มใหม่มาหรือยัง
ครับ
หรือว่าใช้เล่มเดิม
ครับ
แล้วครับมันรู้ไหมแม่ถามอะไร
ดูครับ
รู้แม่ถามว่าไง
ถามว่าซื้อสมุดเล่มใหม่ยัง แม่อย่าเพิ่ง ให้ท่านผู้ชมยุ่งเรื่องส่วนตัวของเราต่ะ แม่ผมก็ขี้บ่นอย่างเงี้ย
แล้วซื้อสมุดเล่มใหม่มาวาดรูปเหรอ
เดี๋ยวผมก็ซื้อใหม่พรุ่งนี้ครับ แม่ผมก็อย่างเงี้ย ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ผมตัด ผมกดผิดครับ ผมตัดซะงั้น นะครับ เดี๋ยววันนี้ ค่อยได้เล่นหน่อย นี่ผมจะมารีวิวอันนี้ด้วย อันนี้มันรู้สึกมันจะ เจ้าเนี่ย มันสามารถทำแบบนี้ ไม่รู้มันทำได้จริงไหมครับ แต่มันเป็นความเชื่อม เดี๋ยว เสียงดนตรีนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวทีวีครับ วิ่งอ่ะ พอดี มันวิ่ง ให้มันหิวอะนะ ที่มันจะรอวันนี้มัน กินได้ ทำไมไม่หิวเลยวะ หิวดิ หิวดิ หิวหิวหิว ต้องทำยังไงถึงจะได้ วิ่ง เนี่ยวิ่งครับ ผมวิ่ง เวอร์ชันมันไม่ดี ทำไมไม่เหนื่อยครับ ทำไมมันไม่ดีเลย เฮ้ยทำไมมันไม่ มันต้องทำยังไง ก็ได้ ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ ผมโทษเองครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ขอจบลงไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะครับใครไม่ชอบก็ กดแย่ไปเลยครับ ไม่เป็นไรคลิปนี้จะไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ